เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเว็บเกมเมอร์นะแล้ววันนี้ผมจะมาทำการแกล้งเพื่อนนะเพื่อนผมชื่อเบสนะนี่คือเฟซมันนะครับ แล้วผมจะมาทำการแกล้งมันคือสมมติว่าตอนแรกผม ทักไปว่ามันโสดไหมผมแกล้งขอจีบมันเอ้ยขอคบมันเว้ยผมพิมพ์ไปว่าเอ้ยเบสมึงโสดอยู่ปะมันบอกว่าโสดอยู่ผมก็เลยว่าคบกันไหมไอ้ซัดเนี่ยมัน แล้วผมก็ว่าเอาหน้าคบคบกันดูมันก็บอกว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูขึ้นเลย ตกลงคบไหมผมก็ถามมันไปมันก็บอกว่าสักพักหนึ่งมันก็ตอบว่าไม่โว้ย แล้วผมก็นะลองดูอันนี้กูพูดจริงกูจริงจังผมบอกไปมันบอกว่าเอเชีย และไม่เออเอเชียแล้วไม่ช่างไม่งอะ แล้วล่าสุดที่ผมพูดไปก็เอาหน้าลองดูมันก็บอกว่าเอเชียนะครับไปเราจะพิมพ์ต่อ พิมพ์ว่า นะเออนะนะคบกันดู คบดู นะ นะตัว โอเคเดี๋ยวลองกินเกียนมาดูนะฮะแล้ว ดูซิปฏิกิริยาของมันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไปดูคลิปตัวเองแล้วมันภาพมันเบลอนะภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันทำยังไงให้ ภาพมันชัดขึ้นนะครับผม กำลังกำลังศึกษาอยู่ เดี๋ยวเรารอมันตอบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันตอบเลยกันเนาะ โอเคผมก็ได้รอมาสักพักหนึ่งแล้วปรากฏว่าแม่งไม่ตอบนะครับผม มันก็น่าจะปิดเครื่องหนีผมแล้วมั้งนะงั้นผมจะโทรไปเกรียนมันนะครับ มาเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาตอบรับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ไอ้เหี้ยมันปิดเครื่องหนีไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยอะ สงสัยมันไม่อยู่ในเครื่องมันตอนนี้มันน่าจะแบบเกรงกลัว นะผม เดี๋ยวรอมันตอบ ที่ผมคุยคุยไปก็มีประมาณนี้นะฮะ เออบอกว่าเบสมึงมึงโสดอยู่ปะเออก็ทบทวนอีกทีก็ไหนตามนี้นะอาจจะไม่ชัดนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ระหว่างรอเราก็จะไปหาทำเพี้ยอะไรแคสเกมรอเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา แม่งเป็นคนที่ตอบช้ามากทำไมไม่ตอบวะ แม่งไม่ตอบเลยว่ะนะฮะก็รอมันสักพักประมาณ5 ทีฮะ แม่งก็ยังไม่ไม่ตอบผมนะมันน่าจะแบบว่า อะไรวะเขาเรียกน่าจะขนลุกนะมันบอกว่าไอ้เชี่ย เอ้ยมันจะลองโทรไปเกรียนมันนะบอกว่าตัวเองไม่เบสคุยกันเบ้าอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวจะแอบถ่ายมัน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันออนแล้วผมกำลังจะโทรไปแล้วนะผมนะฮะเอาไว้เจอกันนะครับ โอเคนะตอนนี้ไม่ค่อยได้อ่านนะผมรอมาสักพักหนึ่งนานมากนะฮะ โอเคผมก็จะโทรหามันนะครับผมโอเคโตแล้วเออความรัก <coughs> โหล ฮัลโหลเบสคบกันเปล่าเขาจริงจังนะเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ เปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุย คุยกัน แบบ แบบโทร โทรนะ เดี๋ยวเรามาตอบ เดี๋ยวคุยกันแบบโทรนะฮะผมจะทำการโทรไปเกมอีกรอบหนึ่งนะฮะ เฮ้ยมันตอบว่ามันจะตอบว่าอะไรวะ นี่คือผมจะมาแกล้งแบบผมจะเนียนที่สุดนะผมจะแกล้งให้มันดูแบบว่า ทำให้มันดูเหมือนว่าผมจะคบมันจริงๆนะโอเคครับเราจะมาลองดูกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอรอรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะเรามาตอบก่อนมันพิมพ์ช้าคนเนี้ย เออโอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะผม เออถ้าเอาโปรแกรมที่ผมใช้ก็โปรแกรมเที่ยไม่รู้นะที่มันใช้อัดนะฮะอัดไม่ออกเนี่ย เห็นเขาโหลดโหลดมาก็ หลายๆคนอาจจะรู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการเกมนี้ให้เสร็จผมออกไปให้ดูว่ามันใช้ผมใช้โปรแกรมอะไรในการอัดไอ้หน้าจอนะฮะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงภาพไม่ชัดเนาะ แต่กำลังหาวิธีศึกษาได้ไหมผมภาพชัดเวลาลง YouTube แล้วมันไม่ชัดเลยนะครับ เฮ้ยพิมพ์ช้าจังวะสัตว์ โอเคระหว่างรอนะครับ ผมไม่อยากให้คนดูช้านะเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่ไม่ตอบแล้วกัน อะไม่ต้องแล้วอะ ครับ เป็นเชี่ยอะไรของมึงตัว ตัวพ่อมึงดิไอสัตว์เชี่ยมึงเงี้ยนไอสัตว์อะไรวะ เป็นเชี่ยอะไรของมึงตัว พ่องมึงดิไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยเลย นะ นะ โธ่ โธ่บ่าไอ้เหี้ยโธ่ไว้ อ้า มึงโดนแล้วล่ะเบสแต่มึงรู้ตัวทีมึงจะขำมากเว้ยเบส โอเคโอเคโอเค ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ได้เป็นอะไรกูอันนี้กูชอบมึงจริงนะเว้ย กูชอบมึงมานานแล้วกูแบบ เออกูได้ยินอยู่กูไม่เป็นไรหรอกกูชอบมึง เออได้ยินอยู่ เบส ว้าว เฮีย อยากจะส่งเสียงไปนะครับ กูแค่กูแค่ชอบมึงอะเบสกูแบบชอบมึงมานานแล้วเว้ยกูอยากคบมึงอะนะ เป็นแฟนกูเหอะไอ้เหี้ย นะในกูขออะไรไอ้เหี้ยแฟนกูเหอะนะ ต่อไปถ้ามึงคบกับกูนะกูจะไม่กูจะไม่ทำอะไรตูดมึงแรงเกินไป นะ ไอ้เหี้ยมันจะรู้ตัวไหมวะ มันจะหาผมแกล้งมันไหมเนี่ย เดี๋ยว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 ตั้งสมาธินะครับ โอเค จะเป็นยังไงเนาะครบไหม เออ กูชอบมึง มา นานแล้ว เออครับ โอเคนะครับตอนนี้มันก็กำลังจะตอบผมนะครับว่าเอายังไง ตอนนี้ผมแกล้งเนียนมากอะตอนเนี้ย เวลามันตอบนะผม มันน่าจะไม่ตอบ มันน่าจะไม่ตอบนะฮะ แต่ผมรอไปสักพักหนึ่ง เผื่อมันตอบ คลิปเสียงนะไปฟังคลิปเสียงเหมือนกันนะครับผม <laughs> เอ้ยกูแค่ขอคบมึงอะกูอยากคบมึงมึงแบบดูยังไงอะตัวได้เดาเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> มึงโดนแล้วนะเว้ยเบส อ้าวส่งไม่ได้วะ ส่งไม่ได้พี่บอกก็ได้ครับไม่มี เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้จบแล้วไม่มีอะไรหรอก กู แค่ชอบชอบเออชอบชอบมึงเออชอบมึง โอเคนะครับต่อต่อเราดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ไอ้เหี้ยมัน <laughs> ไอ้เหี้ยอยากดูคลิปตัวเองมากเลยตอนเนี้ย เออ คลิปจะว่าอย่างไรไหม โอเคนะครับ คุยอะไร พบกัน นะ เออนะฮะ โอเคนะครับผมก็เป็นการแกล้งเพื่อนที่เหี้ยมาก มันก็จะตอบว่า เฮ้ยเดี๋ยว งั้น มึงพูดมากกูจะ งั้น ไม่คบ ก็ไม่ไม่เป็นไร แต่อย่าบอกใครนะแต่อย่าอย่า อย่าบอก บอกใคร ใครนะ กูขอละ ละ ลองซิมันจะตอบว่าไงนะไอ้เหี้ยตะกี้ทีก็บอกแน่อ้าวเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เออไอ้เหี้ย โอเค โอเค เบส กู อยากคุยว่ากัน กู แกล้ง เอ้ยเหี้ย เล่นเกมปะไอ้เหี้ยมึงชวนกูเล่นเกมอะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะชอบมากกด subscribe นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเค กูลืมไป นี่คือแอปที่ผมใช้ในการถ่ายภาพหน้าจอนะเนี่ยผมลากให้ดู นี่นะครับนี่ที่ผมลากลากอยู่นี่นะครับ ก็คือแอปที่ผมใช้โหลดนะครับไปใช้ถ่ายหน้าจอ โอเคเดี๋ยวผมให้เวลาให้คุณไปพิมพ์ชื่อเล่นนะครับ ก็อันนี้ก็ไปจริงแล้วนะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงอะไรวะ ไอ้เหี้ยเรื่อง ตามเก็บของไอ้เหี้ยเอ้ยมึงรู้ไอ้เหี้ยมึงรู้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ กูรู้ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไม่รู้ แต่แค่เล่นตามเกมของมึงไงเล่นเกมปะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะครับผม